อะไรจะฝากถึงผู้ปกครองไหมคะ
ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ
ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ บ๊ายบาย อ่าสวัสดีเด็กๆในเช้าวันพุธนะคะ กับเด็กๆวันคู่ใช่ไหม เด็กๆมาเรียนวันคู่ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เพื่อนๆวันคี่ก็คือเลขที่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะ เมื่อวานมาเรียนหกคน วันนี้เรามาเก้าคน วันคู่มาเก้าคนนะคะ อ่า ทีนี้สัปดาห์นี้นะคะ เรา เรียนเรื่องด้านนี้คุณ Krunamfon สอนเพื่อนเมื่อวานไป เพื่อนวันขี้ไปนะคะ เรื่องสีเดี๋ยวเราจะมาทบ ผีเสื้อสีแดงใช่ไหมคะอ่ะต่อมาสีเหลือง สีเหลืองได้จากอะไรคะ พระอาทิตย์พี่ปันบอกว่าสีเหลืองจากอะไรลูก
กล้วยแล้วก็
กล้วย
แล้วก็ยีราฟ
ยีราฟสีเหลืองอ่ะต่อมาสีฟ้า สีฟ้าเด็กๆว่าสีฟ้าได้จากอะไรบ้างคะ
ผีเสื้อตรง
สีฟ้าได้จากอะไรบ้าง
ของชา
ธงชาติอ่าอะไรอีกคะ
สีแดงมาจากค่ะเมฆสีฟ้า
ก้อนเมฆถูกต้องเลย เวลาที่เด็กๆระบายสีแม่น้ำเด็กๆระบายสีอะไรคะ
ฟ้า
สีฟ้า เก้าอี้ผู้ชายข้างหลังตรงนั้นสีอะไรคะ สีฟ้า เอ๊ะเมื่อเช้านี้ไหนไหนใครถือที่นอนมาที่นอนของเราสีอะไรคะหันไปดูสิ อ่าสีฟ้าเก่งมากเลยนะคะ เก่งมากเลย นะคะ เอามือไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเด็กๆเอาทั้งสองมือเลยค่ะ เอามือไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆพี่พอดเอาแมสขึ้นครับดื่มนมเสร็จแล้วเอาแมสขึ้นครับ เอามือไว้ที่อกช่างตลกตลกจริงๆเอามือไว้ที่ ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะอมมะนาวค่ะ ต่อไป คุณครูจะพาเด็กๆมาท่องคำศัพท์เกี่ยวกับสีนะคะ สีภาษาอังกฤษว่า color color สีเขียวภาษาอังกฤษว่า green green สี เขียว สีแดงภาษาอังกฤษว่า red red สี แดง สีส้มภาษาอังกฤษว่า orange orange อ่าสีส้ม สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow สี เหลืองนะคะ ต่อมา สีฟ้า ภาษาอังกฤษว่า blue blue สี ฟ้า
หมดแล้ว
คุณ Krunamfon หาสีอันนั้นก่อน
ไม่เป็นสีม่วงเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะ
ไม่เป็นสีม่วงเลยอย่างนี้อุ๊บเนี่ย
นี่สีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
โอ้โห
purple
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 อ่าสี
ชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษว่า pink สีชมพูนะคะทีนี้คุณ Krunamfon จะยกขึ้นเลยแล้วก็ให้เด็กๆตอบคุณครูจะไม่พาพูดแล้วนะคะพี่ปันนั่งดีๆลูกพี่ปันอ่า
Blue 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 yellow yellow green green O red ส้ม
อ่า
Orange
เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองค่ะ ทีนี้จะมาสอนวิธีการปรบมือใหม่ ปรบมือหนึ่งสองสามเยี่ยมนะคะเอาใหม่หนึ่งสองสาม
เยี่ยม
ไม่ได้ยินเลยค่ะเอาใหม่
มันมีหัวกับ
ภาพนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรนะคะ
ผม
เห็นภาพคนคนแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้คือผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะเพราะว่าคุณ Krunamfon ให้มาแค่
ก็รู้
อะไรนะคะ
ขนตาก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง
ดูขนตาก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายมีขนตาไหมครับน้องซี หืมผู้ชายมีขนตาไหมมีแต่ว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ยาวเท่าของผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงมีเครื่องที่เขาปัดให้ขนยาวใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้คุณ Krunamfon จะให้เด็กๆมาเติมเต็มภาพภาพนี้ให้สมบูรณ์เด็กๆว่า
ว่า
ภาพภาพนี้
ว่าเติม
ขาดอะไรคะขาดอะไรในนี้
ขาขากับ
ขาดอะไรเอ่ยขาดอะไร
ผม
ขาดผมใช่ไหมคะ